สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านวันนี้นะครับนะทาง บ้านสวนนะครับนะจะพาทุกท่านมาดู นะครับการ หว่านข้าวนะครับนะใน ในนาข้าวนะครับนะหลังจากที่ เราได้ นำเราได้เปิดน้ำนะครับนะเราได้เปิดน้ำออกแล้วก็ จับปลาเสร็จแล้วนะครับนะก็ เราจะมาทำการนะครับหว่านข้าว นะครับนะทีนี้นะครับนะในการหว่านข้าวของเราเลย นะครับนะก็คือ เราจะทำลักษณะเป็น นาตมนะครับนะเราจะทำลักษณะเป็นนาตมก็คือว่า หลังจากที่เรา เอาน้ำออกนะครับนะตรง ผิวดิน นะครับนะผิวดินที่ ที่เป็นทุ่งนาเนี่ยนะครับนะก็ จะเห็นว่านะครับนะพื้นดินนั้น ซังข้าวนะครับนะที่ เราทำการเก็บเกี่ยวนะครับเมื่อรอบที่แล้วเนี่ย นะครับนะหลังจากที่เราปล่อยปลาไปด้วยเนี่ยนะครับนะ ก็ จะเห็นว่าเกลี้ยงเลยนะครับนะเกลี้ยงแล้วก็ ยุ่ยย่อยสลายเป็น เป็นปุ๋ยเข้าไปนะครับแล้วก็ตรง ตรงที่ เป็นที่นาเนี่ยนะครับนะมันจะเป็นขี้ตมนะครับนะเพราะนั้นเป็นขี้ตมปุ๊บนี่ นะครับนะก็เป็นผลดีให้เราก็คือเราก็จะทำเป็น เป็นนาตมนะครับนะโดยการ หว่านเลยนะครับนะโดยที่เราไม่ต้อง ใช้รถไถนะครับนะใช้รถไถในการ ไถนะครับนี่ก็เป็นการประหยัด ค่าใช้จ่ายไปอีกนะครับนะไปอีกอย่างมากเลยนะครับนะตรงนี้ถ้าเรา ใครที่ทำพื้นที่ลักษณะอย่างนี้นะครับนะก็ ประหยัดในเรื่องของค่าไถนะครับนะถ้า ถ้าเราทำประมาณหนึ่งไร่นะครับนะถ้าเราทำประมาณหนึ่งไร่เนี่ยเราก็จะ ประหยัด ค่าไถไปอีกนะครับนะก็ ทุกวันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่า ในการจ้างรถไถมาไถนาเนี่ยในหนึ่งไร่เนี่ยนะครับนะจะราคาเท่าไหร่นะครับนะเพราะว่าการทำนานะครับนะหนึ่งนอกจาก เราจะไถสองรอบนะครับ นะก็จะมีไถ ดะไถแปรนะครับนะเสร็จแล้วก็จะมีการ ปั่นนะครับนะก็ รวมรวมรวมแล้วนี่ก็ในหนึ่งไร่นี่ก็ ถึงพันนะครับนะถึงพันนะครับแต่ถ้า ทุกคน นะครับนะลอง มาทำเหมือนกับ บ้านสวนของเราทำอยู่นะครับนะก็คือ เราใช้ เลี้ยงปลานะครับนะเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับนะเสร็จแล้วก็หลังจากที่ เรา เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับนะเราก็ลงตัด ตอซังข้าวนะครับนะให้เรียบไปกับ ให้เรียบไปกับพื้นเลยนะครับนะให้เรียบไปกับพื้นเสร็จแล้วก็ลอง เอา น้ำแช่ดูนะครับนะเอาน้ำแช่ดูแล้วก็เอาปลาไปปล่อยนะครับโดยเฉพาะ ปลากินพืชนะเช่นปลาตะเพียนนะครับนะปลา นิลนะครับนะพวกนี้นะครับนะเขาก็ จะทำการ นะกิน พืชนะครับกัดกินตอซังข้าวนะครับนะซึ่งตอซังข้าวก็จะ ย่อยสลายนะครับนะกลายเป็น ปุ๋ยต่อไปนะครับแล้วก็ทำให้ ผิวดินนะครับทำให้ผิวดินนั้นนะครับไม่ เขาเรียกว่าไม่แห้งกร้านนะครับนะกลายเป็น ที่ตมนะครับแล้ว ทำให้เวลาเราหว่านข้าวเนี่ยนะครับนะมันก็จะ ไม่จำเป็นต้องใช้รถไถ นะครับนะในการไถในการ ปั่นนะครับนะตรงนี้ก็ประหยัดต้นทุนไปเยอะนะครับแล้วก็ ไม่ต้องรองพื้นนะครับนะไม่ต้องใช้ ปุ๋ยนะครับนะรองพื้น เลยนะครับนะเพราะว่า ตอซังข้าวที่ย่อยสลายไปกับขี้ปลานะครับที่ อยู่ตรงนี้ก็จะเป็น ปุ๋ยให้เราโดยอัตโนมัตินะครับนะเราก็จะมา ใส่ปุ๋ยแค่รอบเดียวก็คือรอบที่ ข้าวตั้งท้อง นะนั่นเองนะครับนะเพราะนั้นเราก็จะประหยัดต้นทุนไปอีก อีกรอบหนึ่งไปเลยนะครับนะนี่ก็ เป็น เทคนิคนะครับง่ายๆนะครับนะแล้วก็ ช่วยให้เราลดค่าใช้จ่ายนะครับในเรื่องของการ ทำนานะครับนะก็ ผลผลิตที่จะได้มาก็อาจจะคุ้มค่านะครับนะไม่เหมือน ทุกวันนะครับที่เราคิด กันนะครับเพื่อเป็น ทำนาเพื่อเป็นพาณิชย์ นะครับนะก็เลยทำให้ ราคาข้าวนะครับนะเราก็ไม่สามารถที่จะ กำหนดราคาเองได้นะครับนะสุดท้ายแล้วราคาปุ๋ย นะราคาพันธุ์ข้าวนะครับก็แพงนะครับก็ทำให้ ค่าใช้จ่ายนะต่างๆเนี่ยนะครับนะมันเพิ่มขึ้น ซึ่งบวกกับรายรับที่เราได้นะครับนะมันก็ไม่ balance กันนั่นเองนะครับนะเพราะนั้นก็ ลองปรับ เปลี่ยนวิธีนะครับนะวิธีทำวิธีคิดดู นะครับนะอาจจะทำให้ ทุกท่านนั้น นะครับนะลด ค่าใช้จ่ายขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีรายได้ เข้ามาให้มัน balance กับค่าใช้จ่ายนั่นเองนะครับนะก็ เป็นเป็นการฝากข้อคิดนะครับไว้นะครับนะสำหรับ ท่านที่คิดจะทำ จะเรียกว่าเกษตรเชิงเดี่ยวนะครับนะเกษตรเชิงเดี่ยวก็ณทุกวันนี้นะครับนะเพราะว่า มูลค่าสินค้านะ อุปโภคบริโภคตัวนี้นะครับ มันมีราคาสูงนะครับ เพราะนั้นก็ฝากให้ทุกท่านเนี่ย นะเราปรับ ปรับวิธีกิน นะครับ ปรับวิธีคิดนะครับ นะปรับวิธีทำนะครับนะให้เข้ากับ อายุเข้ากับสมัยนั่นเองนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น คลิปสั้นๆนะครับนะที่เป็นเทคนิคนะครับนะให้ ทุกท่านนะครับได้ นำ ไปปรับใช้นะครับคำพื้นที่ตัวเองนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ ทางบ้านสวนของเราก็ขออนุญาต จบคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้สวัสดีครับ